ฉันสวดมนต์ชินบัญชรทุกคืนไง
อืม
เพราะเรากลัวเออแล้วฉันสวดปากเปล่าด้วยนะมันเอาฉันไปขังอยู่ใต้ตีนเขาอะ
อืม
ฉันก็ก่อนนอนเลยชยสนากตาพุทธาเจตวมารังสวนัง
ทุกวัน
โอ้โหแล้วเสียงฉันนะเวลามันแผ่ออกมามันเหมือนแบบพลังอะไรสักอย่างแล้วองค์ปู่เขาได้ยินน่ะแล้วเขาไปเอาฉันกลับไปเอาตัวหนูกลับมาจากเขมรน่ะ
อืม
ตอนสักห้าหกขวบอ่ะหลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบ แถวพันนกอ่ะเนาะ
อืม
มันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้แล้วเราถือส้มมันกิ้งเราบอกว่าหยุด เดินไปดูมันหยุด
อะไรหยุด
ส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
อ้าวก็ไม่เห็นจะเป็นไร
แบบมันหยุดเองอ่ะความจริงมันต้องกิ้งเออมันต้องกิ้งหล่นนะแล้วมันกำลังจะหล่นน้ำอ่ะ
ไม่มันกิ้งกิ้งอยู่พอสั่งหยุดมัน พอสั่งหยุดก็หยุด
เออ
พอเราบอกให้หยุดมันหยุดอันนั้นเป็นความทรงจำตอนเด็กว่าฉัน
แล้วก็เชื่อเลยว่าตัวเอง
ฉันโดนงูรัด
มีอิทธิฤทธิ์
ฉันสวดมนต์ชินบัญชรทุกคืนไง
อืม
เพราะเรากลัวเออแล้วฉันสวดปากเปล่าด้วยนะมันเอาฉันไปขังอยู่ใต้ตีนเขาอะ
อืม
ฉันก็ก่อนนอนเลยชยสนากตาพุทธาเจตวมารังสวนัง
ทุกวัน
โอ้โหแล้วเสียงฉันนะเวลามันแผ่ออกมามันเหมือนแบบพลังอะไรสักอย่างแล้วองค์ปู่เขาได้ยินน่ะแล้วเขาไปเอาฉันกลับไปเอาตัวหนูกลับมาจากเขมรน่ะ
อืม
ลืมตามาคนหายไปหมดเลยแล้วเราอยู่ในแสงอุ้ยไม่เอาแล้วนะ นั่นแหละเช้ามาโทรบอกแม่มารับที่วัดเลย
อืม
คือเราไม่อยากเป็นผู้พิเศษนั่งที่ไรเห็นปราสาทราชวัง
อืม
คุณเห็นจริงๆ
อืม
เห็นจริงๆเพราะเป็นคนนั่งสมาธิสวดมนต์แต่เด็ก
คุณได้เมาอะไรไปก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นคนแบบ
ไม่ได้หลอน
เขาบอกว่าเหมือนคนที่ดูมีความสุข
อ๋อ
ตลอดเวลา
อืม
ลักษณะที่คุณเห็นจะเป็นยังไงเป็นเห็นเป็นวังเก่าๆ
เป็นไม่เป็นเหมือนเหมือนนิมิตเหมือนปราสาท เป็นเรือนแก้วมั่งอะไรมั่งเป็นสวนดอกไม้มั่งอะไร
คุณเห็น แล้ว แล้วแสงที่คุณเห็นแสงไง
อยู่ในตัวเลยนั่งกันเป็นร้อยพอลืมตามาเดี๋ยวเอาตาแล้วกูแบบแสบตาต้องรีบหลับเลย
ทุกครั้งที่คุณสวดมนต์
ใช่
คุณก็จะบอกว่าผีก็จะมาโอบกอดคุณ
ใช่ ตอนสักห้าหกขวบอ่ะหลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบ แถวพันนกอ่ะเนาะ
อืม
มันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้แล้วเราถือส้มมันกิ้งเราบอกว่าหยุด เดินไปดูมันหยุด
อะไรหยุด
ส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
อ้าวก็ไม่เห็นจะเป็นไร
แบบมันหยุดเองอ่ะความจริงมันต้องกิ้งเออมันต้องกิ้งหล่นนะแล้วมันกำลังจะหล่นน้ำอ่ะ
ไม่มันกิ้งกิ้งอยู่พอสั่งหยุดมัน พอสั่งหยุดก็หยุด
เออ
พอเราบอกให้หยุดมันหยุดอันนั้นเป็นความทรงจำตอนเด็กว่าฉัน
แล้วก็เชื่อเลยว่าตัวเอง
ฉันโดนงูรัด
มีอิทธิฤทธิ์
ตอนสักห้าหกขวบอ่ะหลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบ แถวพันนกอ่ะเนาะ
อืม
มันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้แล้วเราถือส้มมันกิ้งเราบอกว่าหยุด เดินไปดูมันหยุด
อะไรหยุด
ส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
อ้าวก็ไม่เห็นจะเป็นไร
แบบมันหยุดเองอ่ะความจริงมันต้องกิ้งเออมันต้องกิ้งหล่นนะแล้วมันกำลังจะหล่นน้ำอ่ะ
ไม่มันกิ้งกิ้งอยู่พอสั่งหยุดมัน พอสั่งหยุดก็หยุด
เออ
พอเราบอกให้หยุดมันหยุดอันนั้นเป็นความทรงจำตอนเด็กว่า
แล้วก็เชื่อเลยว่าตัวเอง
ฉันโดนงูรัดตอนสักห้าหกขวบอ่ะหลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบ
มีอิทธิฤทธิ์
แถวพันนกอ่ะเนาะ
อืม
มันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้แล้วเราถือส้มมันกิ้งเราบอกว่าหยุด เดินไปดูมันหยุด
อะไรหยุด
ส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
อ้าวก็ไม่เห็นจะเป็นไร
แบบมันหยุดเองอ่ะความจริงมันต้องกิ้งเออมันต้องกิ้งหล่นนะแล้วมันกำลังจะหล่นน้ำอ่ะ
ไม่มันกิ้งกิ้งอยู่พอสั่งหยุดมัน พอสั่งหยุดก็หยุด
เออ
พอเราบอกให้หยุดมันหยุดอันนั้นเป็นความทรงจำตอนเด็กว่า
แล้วก็เชื่อเลยว่าตัวเอง
ฉันโดนงูรัด
มีอิทธิฤทธิ์
ลืมตามาคนหายไปหมดเลยแล้วเราอยู่ในแสงอุ้ยไม่เอาแล้วนะ นั่นแหละเช้ามาโทรบอกแม่มารับที่วัดเลย
อืม
คือเราไม่อยากเป็นผู้พิเศษนั่งที่ไรเห็นปราสาทราชวัง
อืม
คุณเห็นจริงๆ
อืม
เห็นจริงๆเพราะเป็นคนนั่งสมาธิสวดมนต์แต่เด็ก
คุณได้เมาอะไรไปก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นคนแบบ
ไม่ได้หลอน
เขาบอกว่าเหมือนคนที่ดูมีความสุข
อ๋อ
ตลอดเวลา
อืม
ลักษณะที่คุณเห็นจะเป็นยังไงเป็นเห็นเป็นวังเก่าๆ
เป็น ไม่เป็นเหมือนเหมือนนิมิตเหมือนปราสาท เป็นเรือนแก้วมั่งอะไรมั่งเป็นสวนดอกไม้มั่งอะไร
คุณเห็น แล้ว แล้วแสงที่คุณเห็นแสงไง
อยู่ในตัวเลยนั่งกันเป็นร้อยพอลืมตามาเนี่ยเอาตาแล้วกูแบบแสบตาต้องรีบหลับเลย
ทุกครั้งที่คุณสวดมนต์
ใช่
คุณก็จะบอกว่าผีก็จะมาโอบกอดคุณ
ใช่ ตอนสักห้าหกขวบอ่ะหลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบ แถวพันนกอ่ะเนาะ
อืม
มันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้แล้วเราถือส้มมันกิ้งเราบอกว่าหยุด เดินไปดูมันหยุด
อะไรหยุด
ส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
อ้าวก็ไม่เห็นจะเป็นไร
แบบมันหยุดเองอ่ะความจริงมันต้องกิ้งเออมันต้องกิ้งหล่นนะแล้วมันกำลังจะหล่นน้ำอ่ะ
ไม่มันกิ้งกิ้งอยู่พอสั่งหยุดมัน พอสั่งหยุดก็หยุด
เออ
พอเราบอกให้หยุดมันหยุดอันนั้นเป็นความทรงจำตอนเด็กว่า
แล้วก็เชื่อเลยว่าตัวเอง
ฉันโดนงูรัด
มีอิทธิฤทธิ์
ตอนสักห้าหกขวบอ่ะหลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบ แถวพันนกอ่ะเนาะ
อืม
มันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้แล้วเราถือส้มมันกิ้งเราบอกว่าหยุด เดินไปดูมันหยุด
อะไรหยุด
ส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
อ้าวก็ไม่เห็นจะเป็นไร
แบบมันหยุดเองอ่ะความจริงมันต้องกิ้งเออมันต้องกิ้งหล่นนะแล้วมันกำลังจะหล่นน้ำอ่ะ
ไม่มันกิ้งกิ้งอยู่พอสั่งหยุดมัน พอสั่งหยุดก็หยุด
เออ
พอเราบอกให้หยุดมันหยุดอันนั้นเป็นความทรงจำตอนเด็กว่า
แล้วก็เชื่อเลยว่าตัวเอง
ฉันโดนงูรัด
มีอิทธิฤทธิ์
สวดมนต์ชินบัญชรทุกคืนไง
อืม
เพราะเรากลัวเออแล้วฉันสวดปากเปล่าด้วยนะมันเอาฉันไปขังอยู่ใต้ตีนเขาอะ
อืม
ฉันก็ก่อนนอนเลยชยสนากตาพุทธาเจตวมารังสวนัง
ทุกวัน
โอ้โหแล้วเสียงฉันนะเวลามันแผ่ออกมามันเหมือนแบบพลังอะไรสักอย่างแล้วองค์ปู่เขาได้ยินน่ะแล้วเขาไปเอาฉันกลับไปเอาตัวหนูกลับมาจากเขมรน่ะ
อืม